สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้มาดูขั้นตอนการก่ออิฐนะครับ ง่ายๆ นะครับ
โง่ในสายตาเธอ กะฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำซุอย่าง สวนนำซุอย่าง ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเขา มื้อเจ้าไปดี แม้เจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม
ฮะ
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม
คนละฮู
เท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ
12 นิ้วเลยเนาะ
อายสิกลุ้มหัวใจ
ว่า เข้าได้อยู่บ่ล่ะ ฮูมันเข้าบ่ได้บ่ เอานี่ตัดก่อนก็ได้ อัน ตัดซำซาใส่อันเหล็กก็ได้ครับ มันน้อย โอ้
มื้อเจ้าสิไป กับ เข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข่าวค่าดอง
เมตร 8 นิ้วบ่นั่นนะ
คนที่น่ารักกลายเป็นโต
เอาใส่เสียมไหมนะครับ ทุบ มีบ่อันค้อนตี เออ
สำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่า คือลบเจ้าจากใจ
แก้ไขสถานการณ์นะครับ ใบไฟเบอร์
ออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาสาวลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจ
ก่อจักก้อนในโต๊ะ สี่บ่
ครับ
สี่ก้อนพอดีเนาะ แล้วก็เทเอ็น
ครับ ตัวนี้ประตูเพิ่นจะเอาข้างกับข้างนี้บ่
เดี๋ยวเรามายังถามแล้ว ถามแล้วเทื่อย่างเอามันยังถืกใจ
เข้าไปแล้ว เอามาอยู่
กินข้าวแล้วตา
ฮะ
กินข้าวแล้ววะ
ว่าปั่นกินยา กินยา ปั่นกินยา กินยา เมื่อวานบ่กินยาแล้ว โอ้ย เมื่อยเบิดมื้อวิน
เป็นหยังครับตา
มันเป็นวินน่ะนะ จังตกบ่ายมาแล้ว ถึงขวบมาแล้ว มันปวดอันนี้นะ เส้นท้ายทอยนี่ เพราะว่าไปเอ็กซเรย์กระดูกข้อเสื่อม เสื่อมตอนนี้มันต้องกินของยาโรงพยาบาลก็ยังบ่คักปานใด ก็เลยไปซื้อยาที่ตัวไปกินมาก็อยู่ได้นี่ ยาได้เลือดนะ เส้นเลือดมันแล่นเข้า มันแล่นเลือดสมอง แล่นเลือด ที่ยังเขาว่าเส้นเลือดมันก็แล่น มันไหลบ่ทัน วนเวียนบ่ทันนะ
ครับ
ก็เลยซื้อยามากิน กินยาโรงพยาบาลนี่จะปวดก็ปวด ก็เลยไปซื้อยาในร้านมากิน
เพราะมันเป็นกระดูกทับเส้นครับผม
แผงก็
ว่าแต่ก่อนก็แข็งนี่ครับ แล้วจะไปบำบัด บำบัดตลอด
สว่านเจาะใส่เหล็ก
เปลี่ยนให้ไป เกียร์เขาจะถ่าย
ฝากแฟนๆสาวน้อย
มาดูสูตรช่างโต้งนะ ครับ สูตรก่ออิฐช่างโต้ง ช่างแต่ละคนนี่สิบ่คือกันตรงเนาะ
เนี่ยครับ
แม่นบ่ ดูนะครับ ผสมปูนเด้ซะ สูตรผสมปูนเด้ ปูนกระสอบหนึงนี่ทรายเท่าไหร่
ของผม 8
8 แม่นบ่
ครับ มันจะแข็ง
มันยังเนื้อปูนยังหลาย มันยังแข็งเนาะ
ครับ
อ๋อครับ นี่คือสูตรของช่างโต้งนะครับ แต่ส่วนมากเดี๋ยวสาเขาใส่ไปเลย
ของคน 10
10
10 คู่ เขาเน้นประหยัด
เน้นประหยัดเนาะ โอ้ นี่บ่ต้องประหยัดเด้อ เอาเต็มๆเลย เอาแบบแน่นหนาถาวร ปื้อในโต๊ะซื้อมาแล้วสองใบ
ครับ
เด้อ
ครับ
แล้วยังให้ตาเอาเงินน้ำตาลไว้
อันนี้ให้ท่านไปซื้อไว้ก่อนเนาะ
ครับ แล้วยังให้ตาเอาเงินน้ำตาลไว้
ก็จะโซ่ไปก็ไปเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้อยู่ซื้อในห้าง
บ่ได้ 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 ต้องเปลี่ยนนะครับ
เอาไปใส่เครื่องน้อยเนาะ
ครับ อันนี้มันเป็นเครื่องอันนั้น
เครื่องใหญ่ แม่นบ่
แม่น มันจะเป็นเครื่องจับมือน่ะนะ 8 นิ้วอันนี้นะ
ซื้อเหล็กเส้นมาไว้บ่ซื้อ บ่ทัน
เขาห่างหิมเสานี่เส้นหนึงบ่ตรง
อะไรครับ
เพื่อเนื้อปูนสาบบ่
ครับ ตัวนี้เอาซองเพิ่นเป็นบานมิเนียมครับให้มันหนาทั้งสองฝั่ง
อ๋อ ให้มันนาทั้งสองฝั่งเนาะ
น้องไหนอีก ฮะ น้องไหน นี่เขาก่อนในมาตัวแดง
เบี้ยนเอาแล้ว เหล็กนี่ต้องใส่คู่ก้อนเนาะ
ครับ
ทับหัวมันเนาะ
ครับ
มันจึงแน่นเนาะ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับสวัสดีครับ